ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหน่วยงานราชการที่จะตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช 2553 มีอำนาจหน้าที่ที่สำคัญประการหนึ่งได้แก่การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและอำนวยความเป็นธรรมแก่ประชาชนให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายและผู้ได้รับผลกระทบจากการกระทำจากเจ้าหน้าที่ของรัฐอันสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาด้านการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชนซึ่งที่ผ่านมาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ดำเนินการอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกกลุ่มอย่างเสมอภาคทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติโดยมีผลการดำเนินงานตามกลุ่มเป้าหมายดังนี้ 1. กลุ่มประชาชนทั่วไปได้ดำเนินการจัดโครงการคลายทุกข์ต้นทางโดยเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีปัญหาหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมได้มีโอกาสร้องทุกข์ร้องเรียนขอความช่วยเหลือทางช่องทางต่างๆและดำเนินการแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด 2. กลุ่มบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายพิเศษในพื้นที่ กลุ่มผู้รายงานตัวแสดงตนเพื่อยุติการต่อสู้ด้วยวิธีรุนแรงกับกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าได้ดำเนินการอบรมฝึกทักษะอาชีพเพาะเห็ดครบวงจรและปลูกผักไร้ดิน กลุ่มผู้ที่ถูกเชิญตัวไปพบปะพูดคุยกับกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าตามหมายพรกฉุกเฉินได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเยียวยาตามจำนวนวันที่ถูกเชิญตัว 3. กลุ่มบุคคลที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมในคดีความมั่นคงดำเนินการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคดี เช่นช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการจ้างทนายความว่าความในคดี ค่าชำระธรรมเนียมขึ้นศาลและค่าใช้จ่ายอื่นๆตามระเบียบคปต. 4. กลุ่มบุคคลที่ถูกคุมขังในเรือนจำในคดีความมั่นคง ได้บูรณาการกับกรมราชทัณฑ์ดำเนินการช่วยเหลือผู้ต้องขังมุสลิมในคดีความมั่นคง จัดให้มีสถานที่ละหมาดเครื่องแต่งกายและสถานที่ประกอบอาหารเลี้ยงผู้ต้องขังมุสลิมที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม สนับสนุนให้ผู้ต้องขังได้จัดกิจกรรมทางศาสนาเหมือนกับบุคคลภายนอกเรือนจำ เช่น การละหมาดในวันฮารีรายอ การจัดกิจกรรมเมาลิด จัดให้มีการย้ายผู้ต้องขังในคดีความมั่นคงที่ถูกคุมขังในเรือนจำนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้ กลับมาคุมขังยังเรือนจำภูมิลำเนาเพื่อความสะดวกในการเยี่ยมญาติ สนับสนุนให้มีการเยี่ยมญาติใกล้ชิดในเรือนจำเนื่องในวันสำคัญสำคัญ เช่น วันฮารีรายอ วันขึ้นปีใหม่ พร้อมทั้งสนับสนุนค่าใช้จ่าย สนับสนุนให้มีการพิจารณาการพักการลงโทษกรณีพิเศษสำหรับผู้ต้องขังในคดีความมั่นคงที่เข้าหลักเกณฑ์การพักการลงโทษ กลุ่มบุคคลผู้ผ่านกระบวนการยุติธรรม เช่นกรณีศาลยกฟ้อง หรือผ่านกฎหมายพรก.ดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยการฝึกอาชีพและสนับสนุนอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพตามความประสงค์ พาไปประกอบพิธีอุมเราะห์ณนครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย 5. กลุ่มครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นครอบครัวของผู้ที่ถูกหมายพรก.ครอบครัวของผู้ต้องขังในคดีความมั่นคง ครอบครัวของผู้ที่ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญหรือครอบครัวที่สมาชิกในครอบครัวสูญหาย ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน ทุนการศึกษาแก่สมาชิกในครอบครัว ฝึกทักษะอาชีพ และสนับสนุนอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ และสนับสนุนให้เดินทางไปประกอบพิธีอุมเราะห์ณนครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย งานช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ข้อมูลการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2547 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2558 กลุ่มผู้ได้รับผลกระทบด้านร่างกาย ผู้ได้รับผลกระทบด้านทรัพย์สิน ข้อมูลการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบกรณีถูกจับกุมหรือถูกคุมขังหรือถูกดำเนินคดีต่อมาปรากฏหลักฐานว่ามิได้เป็นผู้กระทำผิดหรือมีการถอนฟ้องหรือมีคำพิพากษายกฟ้องประจำเดือนมกราคม 2558 ผู้ได้รับผลกระทบกรณีเกิดเหตุการณ์ก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2554 ผู้ได้รับผลกระทบกรณีเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2554